สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึง 14 มีนาคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายความรักประจำเดือนเมษายนนะคะ มาดูกันว่าคนมีคู่ความรักในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้แม่หมอเป็นแยกเป็นข้อๆนะ คนมีคู่คนโสดอะไรอย่างนี้นะ คนมีคู่ความรัก 9 ดาบนะคะ 5 ถ้วย ยังไงสิ 6 ไม้เท้า 8 เหรียญนะคะ สำหรับบางคู่นะ ก็จะทะเลาะกันเรื่องยิ่งใหญ่มากจริงๆอะ ถ้าคนที่ไม่ใช่ก็ มันก็ถึงเวลาที่แบบว่าคุณอาจจะต้องกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้งนะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ แต่ว่าถ้ายังรู้สึกว่า ยังอยากประคับประคองไปต่อก็ต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆประคับประคอง ค่อยๆคุยกันไปใจเย็นๆนะคะ ประมาณนี้ คนมีคู่ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะ บางคนแบบดูเศร้ามากอะ ดูเครียดคิดมากนะ แต่ไพ่2ใบนี้ก็คือไพ่การแบบอยู่คนเดียวแบบ มีความสุขนะ ไม่แน่บางทีจุดเปลี่ยนของคุณอาจจะอยู่ที่เดือนนี้ก็ได้ แบบว่า ได้ใช้ชีวิตคนเดียวบางทีก็รู้สึกดี หรือแบบรู้สึกดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือรู้สึกสบายใจอะ บางที มีคู่แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า เหมือนคุณขาดความเป็นส่วนตัว มากเกินไปอะไรเงี้ย อาจจะมีความอึดอัดอะไรบางอย่าง พอได้แบบเวลาในครั้งนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความสุขดีนะ มันไม่เครียด มันผ่อนคลาย มันมีเวลาให้กับตัวเองอะอะไรแนวๆนี้ก็ได้ นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ที่ยังประคับประคองกันไปอยู่นั้น ก็ต้องประคับประคองกันต่อไปนะ ก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะ อย่าไปขุดเรื่องเก่าอะไรมาพูดมากมายนะคะ ชีวิตคนเราก็ควรจะมองไปข้างหน้าได้แล้วเนาะ เพราะว่าเรื่องเก่ามันก็เนี่ยเหมือนแม่หมอพูดอยู่เนี่ย วินาทีที่แล้วมันก็เป็นอดีตไปแล้ว 5 นาที 10 นาทีที่แล้วมันก็ผ่านไปแล้วจบไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องรื้อมาทะเลาะกันนะคะ มองอนาคต มองสิ่งดีๆที่ยังเหลือให้กันและกันอยู่ดีกว่านะ ประมาณนี้นะ คนมีคู่ ต่อมา คนโสด ไพ่ The World 6 เหรียญ <coughs> แม่หมอจะไอ แม่หมอบังคับคออยู่ อัศวินไม้เท้านะคะ และก็ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะ ถือว่าคนโสดก็มีจังหวะดีๆที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะ แบบว่า ทั้งคนอายุไล่เลี่ยกัน แล้วก็คนอายุน้อยกว่าที่จะเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะได้ ชาวต่างชาติได้คุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะ ถือว่ามีเข้ามา อาจจะเจอจากสายการทางเรื่องงานก็ได้ หรือเดินทางแล้วไปเจอกัน แล้วก็ได้สานสัมพันธ์ได้คุยกัน แนวๆนี้ก็ได้ หรือบางคนก็เจอกันในโลกออนไลน์แหละ กับชาวต่างชาตินะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนโสดก็ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ กับคนโสดนะ ต่อมามาดูคนที่ แอบชอบนะคะ เหมือนเราไปแอบชอบเขา แล้วเดือนนี้มีโอกาสจะสมหวังไหมนะคะ เด็กถือดาบ 10 ถ้วย ยังไงสิ 10 เหรียญ ยังไงสิ <laughs> ทำไมดาบต้องมาประกบข้างขนาดนี้ นะคะ ถามว่าดูมีโอกาสไหม ก็มีนะ ไพ่อาจจะขึ้นถึงความลังเลของคุณก็ได้ หรืออาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่ากำแพงอะกำแพงของอีกฝ่ายเนี่ยก็ได้นะคะ ก็ ไพ่ความสมหวังก็ยังมีอยู่ ก็เรียกว่า ก็ต้องพยายามพิชิตใจเขาให้ได้นะคะ อย่าลังเล เลือกที่จะเดินหน้าแล้วก็มันก็ต้องจัดเต็ม ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ กำแพงที่เขามีแล้วก็เต็มที่สู้ต่อไป ชาวราศีกุมภ์ขอให้สมหวังนะคะ โอกาสสมหวังมันมีอ่ะ แต่มันอยู่ที่ว่า คุณจะทำลายกำแพงเขาได้มากน้อยเท่าไหนอ่ะ แล้วก็ความมั่นใจของตัวคุณเองด้วย แบบเหมือนบางคนแบบเริ่มไปแล้วแบบ พอเหมือนเขามีกำแพงเราก็จะถอยแล้วอ่ะ มันคือความกังวลของคุณนะคะ ก็สู้ให้เต็มที่ไหนๆก็เริ่มแล้วก็จัดไปจัดเต็มนะคะ ต่อมา อันนี้คำถามสำหรับคนมีคู่นะคะ จังหวะเมื่อกี้ก็ได้ไพ่ทะเลาะกันพอดีนะ ก็มาดูกันว่าคนที่มีคู่เนี่ยที่ทะเลาะกันอยู่แง่งอนอะไรกันอยู่เนี่ย จะได้กลับมาคืนดีกันไหมในเดือนนี้ หรือจะต้องยืดเวลาไปอีกนะคะ เด็กถือถ้วย ราชินีถ้วย 1 ดาบ อันนี้ดีกว่า ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ เดือนนี้ เรียกว่าถ้าคุณอยากจะให้เขาก็คืนดีกลับมานะ อย่ามัวแต่นั่งคิด ช่วยลงมือทำด้วย อย่ามัวแต่ดราม่า หรือโพสต์อะไรดราม่าดราม่าคิดแต่เรื่องดราม่านะคะ โพสต์ไปหรือแบบไม่ได้ทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมา เขาก็ไม่กลับหรอก ก็เอาเวลาที่มานั่งคิดมากเนี่ย คิดเยอะถามคนนั้นคนนั้นทำยังไงดีทำแบบนี้ดีไหม แล้วก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปถามคนนั้นต่อนี่นี่นั่นนะคะ แต่ไม่ลงมือสักทีมัวแต่ถามมัวแต่ดราม่ามัวแต่กลัวนะคะ ไพ่ก็ว่าช่วยเลิกคิดมาก แล้วก็ ไปง้อเขาหรือไปเคลียร์กันสักทีนะคะ โอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันก็มีสูงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะกลับมาคืนดีได้ไหมก็อยู่ที่ความพยายามของคุณนะคะ ก็ไพ่ก็เตือนว่าเลิกคิดมากคิดเยอะ แล้วก็ไปเดินหน้าง้อเขาได้แล้ว หรือไปเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันนะคะ โอเค ต่อมา คำถามสุดท้ายนะคะ สำหรับคนที่ เลิกกันไปนานแล้วนะคะ มาดูกันคนที่รอความรักครั้งเก่านะคะ ว่าจะกลับมาไหมนะ มาดูกันว่าความรักครั้งเก่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมนะคะ The Moon ราชินีนะคะ Devil ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ แม่หมอว่ายังไม่ใช่ในเดือนนี้นะคะ บางทีเขาอาจจะกลับมาคุยหรือคุณอาจจะได้ข่าวคราวอะไรของเขาแต่เขาก็มีพันธะครั้งใหม่ไปแล้วอะหรือมีรักครั้งใหม่ หรือมีครอบครัวใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะกลับมายากนิดนึงนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปความรักในเดือนนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกัน เดี๋ยวก่อนดีกว่า <laughs> แม่หมอคิดได้แค่5ข้อนี้นะคะ ถ้าชาวกุมภ์คนไหนที่อยากให้เพิ่มหัวข้อเข้ามานะคะ หรือมีคำถามอะไรที่แบบว่ามันดูน่าจะเอามาลงเป็นข้อที่6ที่7ที่8อะไรเงี้ย ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแมสแบบดูได้ทุกคนไม่ได้แบบเจาะจงที่ใครนะคะ ก็จะได้มาเพิ่มคำถามเข้าไปในเดือนหน้านะคะ ก็โอเคก็จบแล้วจริงๆกับคลิปนี้ ก็เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ